คู่ลึกๆแล้วครับหลังจากคู่นี้แล้วให้ในนามของเทพออก
มาแล้
ออกมาแล้วพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับดูว่าคู่นี้เป็นคู่มวยถูกคู่แล้วครับพี่น้องล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงครับเป็นเรือดังเรือดีในน้ำในน้ำเจ้าพ่อจงใจหาเจ้าพ่อจงใจหาจากบ้านโพนงามพี่น้องบ้านนานนบ้านโนนบูสีครับส่งเข้าทำการแข่งขันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงอัดกันมากับทางด้านสอนพระราชสอนพระราชผู้ใหญ่ลำเนามากเพลงนี้สอนพระราชสอนพระราชบัดบุพราชสโมสรล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินในน้ำสอนพระราชก็ไปผายแล้วก็ไปผายแล้วจะแซงได้หรือไม่ได้
ว ได้ไม่ได้สตาร์ทออกตัวมานะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือว่าสองร้อยเมตรแรกเอาแล้วครับดูที่ตามตามสายตาดูตามสายตาล่องน้ำเงินสอนพระราชสอนพระราชเหมือนจะออกนำมาก่อนนำมาบานแล้วเธอไม่ได้ว่าเล็กน้อยทั้งปานกลางแต่สอนพระราชที่อยู่ล่องน้ำลูกที่สองเอาไว้จากตำบลเมืองกาญอำเภอเมืองวัดกลางเมืองกาญผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลำเนาสั่งลุยผู้ใหญ่ลำเนาสั่งลุยสั่งบูแหลกสั่งบูแหลกลานประจันบานเอาละโว้ยถ้าแบบนี้ล่องน้ำแดงวัดโพงามเอาละครับพ่อเจ้าพ่อจงใจหาญเจ้าพ่อจงใจหาญจะใจหายหรือไม่จะใจหายหรือไม่ระยะแบบนี้อีกประมาณห้าร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรดูซิว่าล่องน้ำเงินสอนพระราชหนีออกมาแล้
เอาละครับถ้าลักษณะนี้มาดีแน่นอนนั่นคือสอนพระราชสอนพระราชสอนพระราชเที่ยวนี้ดูกันสิว่าสอนพระราชมาอะไรมาไหนมาไหนล่องน้ำที่สองฝั่งสปปลาวหิ้วมาอีกแล้วหิ้วมาอีกแล้วในเมื่อเจ้าพ่อจงใจหาทีมงานคุณหารเก้าแปดพยัคฆ์ฟ้าอาชาอีสานเรือดีจากทีมงานคุณหารเก้าแปดครับไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนั่นคือเรือดีจากวัดผงงานบ้านนานนท์บ้านนานนท์วัดผลงานครับดูสิว่าเที่ยวนี้เรือดีเจ้าพ่อจงใจหาญเอาแล้วครับเริ่มจะหารสู้เริ่มจะหารสู้เริ่มจะหารสู้สองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายใครดีใครอยู่ใครบนใครไปแต่ดูตามสายตาเรือดีในร่องน้ำน้ำเงินยังเปรียบอยู่เล็กน้อย
ว
ว้าแล้วสองร้อยเมตรสุดท้ายเอาเลยถ้าอย่างนี้มันบรรยากาศบอกว่าบอกได้เลยครับต่างคนต่างต่างคนจะหมดมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงก่อนแล้วล่องน้ำแดงก่อนก่อนน่าจะแซงได้ไหมก่อนน่าจะแซงได้ไหมล่องน้ำแดงจะแซงเลยอารวยบอกว่าจงใจหันจะแซงจงใจหัน
จะแซง จะแซง
จงใจหัน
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 เข้าเส้นชัย
ใช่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 แล้ว
เอาแล้ว
ใคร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 ชนะเนี่ย
เอาแล้ว
ผู้ใหญ่ลำเนาจะเน่าไหมเที่ยวนี้
ใครยังดูไม่ออกครับ
ครับเดี๋ยวรอผลอย่างเป็นทางราชการครับ
ตอนนี้ผมก็ปวดหัวแทนคุณครูอัครเดชตรงใจครับและก็ครูอดิศักดิ์ สันประภา ตอนนี้กรอวิดีโอดูอยู่ด้วยความระทึกใจ
ครับกรรมการ กรรมการให้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า คนที่หนึ่งครับกรรมการคนที่สอง ให้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า
เอาไม่ใช่มวย
และคนที่สามครับสมคิดอย่าลืมญาติ
เอา
ให้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ยกธงให้ ยกธงให้ยังครับโอ้ยว่าเอาแล้วครับตอนนี้ผลการตัดสินด้วย คณะกรรมการกรรมการอินเตอร์ครับให้เสมอกัน
ครับสรุปว่ากินกันไม่ลงครับไปลุ้นกันรอบชิงชนะ
โอ
โอ้โ
เลิศครับ
้
ห
ยมันมีจริงๆนะเนี่ยเรือเสมอกันเนี่ยท่าน
มันมีเรือเสมอด้วยเหรอเนี่ย
ท่านนายก